คลิปนี้เป็นคลิปที่ถ่ายไว้เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เรามาหาหลานชายค่ะ
<laughs> ต้นใหญ่จังเลย ไปเดี๋ยวลื่น ไป เก่งขาดีๆเดี๋ยวหัวทิ่ม หนูว่าน้ำตกมันไหลมาจากบ้านโบนะมั้ง
อันนี้ไม่ไหลลงขอโทษอันนี้ไหลลงไปหาขอโทษ
เดินลงไปข้างล่างนู่น
กำลังจะทำเป็นน้ำตก
เพิ่งเปิดเพิ่งเปิดเขาบอกว่าเพิ่งเปิด เรามาบุกเบิกก่อน ไป <laughs> กลับไปไปไปกด เดินทั้งมือมึงเนี่ย ต้นอะไร รอก่อน ถ้าคนอยู่ไหน
โหถ้าอยู่ถ้าอยู่ใกล้บ้านเราไม่ต้องอะไรมากเลยนะแม่ปืนเพียบ
อืม
<laughs> หามวันละดุนละดุนพอเลยเนี่ยที่ล้มๆเนี่ย
ลงมาหลวมแล้ว กับเพิ่งนั้นมันเพิ่งเปิด
แล้วมาเปิดเนี่ยแตงโอ้ยสวยเนี่ย
โอ้ทำไมมันชันลงไปงั้นอ่ะ
นู่นเดี๋ยวหน้ามันสิไหลเป็นคนมันแม่ว่า
ลงไปไวแท้เนาะ
ไง
ไปนี่ละมั้งเนี่ยหนูไปทางไหน
ไปทางไหนทางนี้เหรอ มันลงไปทางไหนกันวะ
นี่ทางชันๆนี่ละมั้ง
ไม่น่าจะตรงนี้ปะ
อืม
โอ้มีแค่ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นใสอยู่
ฮะ
ตรงนั้นใสอยู่
ใช่ปะ แม่นปะ
มาว่าขึ้นคอซะละมั้งวะ
ไม่ใช่ว่ะ
เฮ้ยมึงลงไปกันยังไงนะ แม่ขาอ่อน ไป รับด้วยรับด้วยรับด้วย
รับร้านหน่อย
จับจับจับเอาตาดิ
รับเอา
เออจะปล่อยมือดิ
เกาะไว้เกาะไว้
โอ้ทรมานทรกรรมเนาะโอ้คนนี้แค่นี้อย่างมานั่งเนี่ยตรงนี้ก็ได้เนี่ย
เอ้าอย่าเบี้ยวอย่าเบี้ยวดิ
เฮ้ยรับด้วยรับด้วยคนข้างล่างอ่ะ
โอ้โห จะลงก่อนคนอุ้มจะแล้วไปลง
ลงได้เปล่าแม่ รับรับแม่นะ
พอไฟสูงออกขึ้นมันก็จะดีขึ้นเนาะ
ใกล้ถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็ทางก็ไม่ได้ลำบากมาก แต่ก็ประมาณนึงค่ะ <laughs> แบกไปเลยเลย <laughs> สวยอยู่นะ สวยอยู่นะ
ไว้ ถ้าเพิ่นพัฒนาให้มันนั่นดีๆอ่ะ
น้ำแร่เลย
ค่อยๆเดินเลาะไปค่ะ
เบียร์เหมือนน้ำแร่เลยว่ะ
<laughs>
จริง
นี่
มันเหมือนน้ำแร่
เดินไปนู่นแล้ว
นี่
สวยไหมคะ
ติดไหนอะ
สะพานที่เราข้ามเนี่ยอยู่บนสะพานนะท่วมขึ้นมาถึงเกือบถึงไอ้ขอบสะพานข้างบน
ทั่วหมด
ใช่ ข้ามไม่ได้เลยอะ
ไปไม่ได้มัน
น้ำแดงเลยว่างั้นเถอะ
ไม่เกินชั่วโมงอะน้ำป่าหลากมาเลยอะ
น้ำแดงเลย
แม่พี่โต๊ะนั่งน่ะ นั่งดีๆไม่เที่ยวไม่ได้เลย นี่นี่ถือข้าวไม่ใช่ เออ
แต่วัดเลย ก็เลย